สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจอุปกรณ์ต่อนกอีลุ้มนะครับ นกหวักเราก็มีนะครับ หุ่นนกยางนะครับทำมาจากยางนะครับ ไม่ใช่โฟมนะ ลูกค้าถามมานะครับทำมาจากยางนะครับ ทนๆนะครับ ขนาดใกล้เคียงของจริงเลยนะครับ ความสูงความใหญ่นะครับ อุปกรณ์ต่อนะครับ คืนหลักเดียวคืนผีเสื้อนะครับ ตามรูปนะพี่ครับ ลำโพงเมมเสียงนะครับ กางปีกก้มหน้าร้องนะครับ ทรงกระเทยนะครับ แสงมันอาจจะแสงนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ ดูรายละเอียดงานใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ครับ แววตานะครับ ลายเส้นนะครับ คืนนะครับ หลักเดียวคืนผีเสื้อครับ ตัวนี้เป็นทรงนกกระเทยนะครับ ทรงยืนนะครับ สวยๆนะครับ แววตานะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับ ทำมาจากยางนะครับ สวยๆเหมือนกันหมดครับ ทรงนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเลยครับ นะครับ ท่านไหนสนใจแบบไหนนะครับ กางปีกทรงยืนนะครับ คืนหลักเดียวคืนผีเสื้อจะเอาเท่าไหร่ก็สามารถสั่งได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ งบเท่าไหร่ครับคุยกันได้นะครับ จะเอากี่หลักนะครับ จะลองต่อหรือว่าอยากทดลองนะครับลำโพงเมมเสียงนะครับ ครบชุดหรือว่าแยกก็สามารถสั่งได้นะครับ คุยรายละเอียดงานได้นะครับดูรายละเอียดงานนะครับ กางปีกทรงกระเทยนะครับ แล้วแต่ชอบแบบไหนนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ รับของค่อยจ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้ ท่านที่ไม่เคยต่อนะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ ท่านจะต่อแบบไหนคืนหลักเดียวคืนผีเสื้อ คืนแขวนนะครับ ตามภาพนะครับ สวยๆนะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ ให้คำแนะนำได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ